สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ วันที่ สิบหก นะครับพี่ๆกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเนาะก็ยินดีนะครับกับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ติดตามในตัวเจาะเนาะ มาเด็ดลองนะครับพี่ๆ ผมให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออก สี่ สาม หนึ่ง กับ เก้า สี่เนาะศูนย์ไม่มาใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้สามกับเก้าผลที่ออก แปด หก เก้า เจ็ด สอง ใครรูดที่เก้าเข้าไปที่หก เก้านะครับอืมทำไมไม่เป็นเก้า สองเนาะ อุตส่าห์เน้นนะครับมาเจ็ด สอง ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกแนวทางที่ผมแนะนำเนาะเก้ามานะครับเมื่อวานเนาะมาหนึ่งตัว นะครับ ส่วนแนวทางของวัน ที่สิบหกนะครับพี่ๆ ท่านใดชื่นชอบเนาะในลาวสตาร์หรือว่า วี ไอ พี วันนี้ก็ขอให้ โชคดีนะครับเด้งๆนะครับพี่ๆลาวสตาร์ให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก รูดที่ รูดที่หกนะครับ หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะครับสามตัว ศูนย์หก หนึ่ง หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่ รูดที่ สี่นะครับ สี่สอง สี่หก สี่เก้า แปดสอง แปดหก แปดเก้า สามตัวแปดสี่หก นะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง หวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ